ขออนุญาตสอบถามนะคะทำธุรกิจอะไรหรอคะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ มาวันนี้เราจะมาตอบคอมเมนต์นี้กัน แล้วก็ไม่ได้โกรธนะคะ แค่อยากจะมาตอบคอมเมนต์ แล้วก็คิดว่าอาจจะให้ ประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่ด้วย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจเพราะว่าคอมเมนต์นี้มันอยู่ในคอมเมนต์ของคลิปที่เจนนี่ซื้อบ้าน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่เวลาเราซื้อของ ใดๆ หรือว่าอาจจะซื้อของที่มันแพงราคาแพง เช่นซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ย คนก็จะมาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของที่มาทางการเงิน หรือว่าธุรกิจของทางบ้านเรา
เรียกได้ว่าซื้อบ้านหลังใหม่ปุ๊บก็มีดราม่าทันทีละค่ะสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาเผยคลิปซื้อบ้านหลังใหม่หรูหรามากเลยนะคะ แต่ก็ไม่วายถูกชาวเน็ตเข้าไปแซะอวดรวย โดยเจนนี่ก็ออกมาเผยคลิปว่าเธอทำสำเร็จแล้วได้ซื้อบ้านหลังใหม่อีกหลังเราทำสำเร็จแล้ว พร้อมแคปชั่นบ้านใหม่ยิวเจน และแน่นอนว่าก็มีบางคอมเมนต์ค่ะที่เข้าไปแซะในกรณีที่เจนนี่ได้ซื้อบ้านหลังใหม่ทำไมถึงรวยเร็ว จนเจนนี่เองต้องออกมาโพสต์ข้อความบอกว่า หากวันนี้คุณเปลี่ยนชุดความคิดจากอคติเป็นเรียนรู้และศึกษาวิธีการทำงานและหาเงินของคนที่ประสบความสำเร็จ จะทำให้คุณเติบโตและสำเร็จได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนหลายคนตั้งคำถามเชิงลบกับคนที่ประสบความสำเร็จจนลืมมองว่าระหว่างทางพวกเขาเหล่านั้นต้องผ่านอะไรมาบ้าง รวยแล้วพูดอะไรก็ได้ไม่จริง รวยไม่รวยทุกวันนี้พูดผิดหมิ่นประมาททำพลาดทัวร์ลง ดังแล้วขายอะไรก็ได้ไม่จริง ยิ่งมีชื่อเสียงยิ่งต้องซื่อตรงซื่อสัตย์และจริงใจต่อผู้บริโภค สุดท้ายฝากไว้สำหรับคนที่อยากประสบความสำเร็จ การบริหารการใช้จ่ายไม่ให้เกินตัวสำคัญมากๆ มีน้อยจ่ายน้อย มีเยอะต้องเก็บ ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองถนัด การวางแผนการใช้เงินสามารถทำได้ตั้งแต่หลักร้อย หลักล้าน อย่าใช้เงินเกินตัว อย่าเล่นการพนัน ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมก็มีชาวเน็ตที่สงสัยแล้วค่ะ เข้าไปคอมเมนต์ ขออนุญาตสอบถามทำธุรกิจอะไรหรอคะตอนนี้ โดยเจนนี่ก็ได้มาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ และรายละเอียดให้ฟังว่าตนเองนั้นทำธุรกิจอะไรบ้าง ถึงมีเงินซื้อบ้านหลังละ100 ล้านค่ะ 1. รีวิวสินค้าหรือพรีเซนเตอร์ต่างๆ ราคาเริ่มต้น 20,000 ถึง 5 ล้านบาท 2. ทำเพลง tie-in สินค้า ลูกค้าจะเป็นคนจ้างมา เรทอยู่ที่ 1 ล้านถึง 3 ล้านบาท 3. จากค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น 4. คอนเสิร์ต วิ่งมาตั้งแต่ปี 59 แค่ทำคอนเสิร์ตก็อยู่ได้แล้วไม่ต้องทำอย่างอื่นก็ได้ เรทคอนเสิร์ตอยู่ที่ 130,000 ถึง 250,000 บาท 5. การถ่ายรายการทีวีต่างๆ 6. เล่นภาพยนตร์ซีรีส์หนังสั้นซิทคอม 7. รายได้จากคลิปเรียว หลักหมื่นหลักแสน บางเดือนแตะไปถึงหลักล้าน 8. รายได้จากหนังสั้นตัวเองจากหนังสั้นยูจินแฟมิลี่ มีสินค้าของลูกค้าเข้ามา tie-in ด้วย 9. การได้อ่านข่าวเป็นพิธีกรรายการทีวีต่างๆ 10. การขายของออนไลน์ซึ่งเป็นรายได้หลักของบ้านเราเลย
มาเริ่มกันที่ธุรกิจที่ 1 ก็คือรีวิวสินค้าหรือว่าพรีเซนเตอร์ต่างๆ ซึ่งอันนี้ถ้าใครได้ติดตามจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่าเจนนี่นะมีลงงานแบบบ่อยมากแทบจะทุกวันเลย แล้วก็ถ้าทุกคนสงสัยในเรื่องของ rate ขออนุญาตพูด scope กว้างๆก็คือ rate เริ่มต้นที่แชร์โพสต์หรือว่าใดๆเนี่ยของเราเริ่มที่ 20,000 แล้วก็แพงสุดของเราก็คือ 5 ล้านบาท ก็แล้วแต่ scope งานที่ลูกค้าเนี่ยให้ทำเราก็ทำงานตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ อันนี้คุ้มนะ เพราะว่า engagement หรือว่า follower ของเราเนี่ยลูกค้าก็คงคิดมาแล้วแหละว่าเขาเนี่ยพร้อมจ่ายในราคานี้สำหรับการจ้างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ อันนี้ก็เป็นรายได้ข้อที่ 1 ซึ่งต้องบอกว่ามีแทบทุกวันเลยเข้ามาทุกวันเลยต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ รายได้ข้อที่ 2 ก็คือทำเพลง tie-in สินค้า อันนี้ก็คือเพลงไหนของเจนนี่ก็แล้วแต่ที่ มีสินค้าในเพลงหรือว่าแต่งเพื่อสินค้านั้นๆเนี่ย อันนี้ก็คือลูกค้าเขาเป็นคนสปอนเซอร์หรือว่าจ่ายมา ซึ่ง rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านถึง 3 ล้านบาท ก็แล้วแต่ scope งานหรือว่าแล้วแต่ production หรือว่าแล้วแต่ว่าทำมากน้อยแค่ไหน ซึ่งผลงานตรงนี้เจนนี่ก็มีมากกว่า 10 กว่าเพลงนะคะ อาจจะต้องรบกวนไป search หานิดนึง เพลงไหนก็แล้วแต่ที่มีสินค้าคือลูกค้าเป็นคนจ้างทำนะคะ ซึ่งยอดวิวก็มีนะหลักล้านหลัก10ล้านสูงสุด 30-50 เลย แล้วก็อ๋อมีเพลงหนึ่งที่ยอดวิวเกือบ100 ล้านก็คือปะละปะละอันนั้นก็เป็นฝีมือของเจนนี่เหมือนกัน อันนั้นก็เป็นเพลงที่ลูกค้าจ้างเนาะ ก็อันนี้ก็การันตีรายได้ได้ว่าโอเค เราทำเพลงตรงนี้นะคะ แล้วก็รายได้ข้อที่ 3 ก็คือ จากค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ขออนุญาตพูดถึงยอดวิวรวมของช่องแล้วกัน ยอดวิวรวมเนี่ย ถ้ารวมๆก็น่าจะประมาณ1,000 ล้านวิวไหม ก็จะมีในเรื่องของ รายได้จากยอดวิวนะคะ ที่เราได้รับเป็นเงินเดือน ซึ่งต่างประเทศเขาก็จะโอนให้เราเป็นเดือน ซึ่งทุกคนอันนี้ต้องบอกว่า ถ้าเพลงหนึ่งเพลงดังหรือว่ามียอดวิว mass อะไรเงี้ยเขาจะไม่ได้จ่ายทีเดียวเขาจะทยอยอย่างเช่นเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอทุกวันเนี้ย รายได้ยอดวิวก็ยังเข้าเรื่อยๆนะคะ ก็แบ่งสัดส่วนทุกอย่างลงตัวหมดแล้วดราม่าต่างๆ อันนี้ไม่ย้อนเลยนะคะ ก็คือทุกอย่างจบเคลียร์แล้วก็ทุกคนก็ได้ส่วนแบ่งตามที่พึงพอใจกันทุกฝ่ายนะคะ แล้วก็ยังมีเพลงอื่นของเจนนี่ที่100 ล้านวิวหรือ50 ล้านวิวบางทีพี่อาจจะไม่ได้เคยติดตามก็ลองไปฟังกันดูนะคะ รวมทั้งของค่ายทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะ1,000 ล้านวิวมั้งก็จะมีรายได้ตรงนี้เข้ามาก็เหมือนเรารับเงินเดือนจากตรงนี้ด้วย ก็อาจจะเป็นผลพวงที่เราแบบว่าทำมาตั้งแต่แรกก็เลยแบบว่ายังคงได้รับอยู่นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ก็คือคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตเนี่ยวิ่งตั้งแต่ปี 59 จนถึงปี 68 รวมกันทั้งหมด 9 ปี เอาจริงๆถ้าสมมติว่าแค่ทำคอนเสิร์ตอ่ะ ก็คืออยู่ได้แล้ว ไม่ต้องทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ ถ้าเราบริหารเงินเก่งๆ แต่ว่าคนอย่างเจนนี่ก็คือ เรามาจากความจนอะไรที่ได้เงินหรืออะไรที่ทำแล้ว เพิ่มโอกาสให้ตัวเองเราทำหมด และอันนี้คือบางปีก็คือคอนเสิร์ตเต็มปี บางเดือนคอนเสิร์ตเต็มเดือน ก็คิดว่าน่าจะเคลียร์สำหรับประเด็นนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม support แล้วก็เข้ามาดูผลงานต่างๆของเรา เพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็หวังว่าทุกผลงานหรือว่าทุกธุรกิจของเจนนี่ที่ทำจะสามารถสร้างความสุขความบันเทิง แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆคนที่ติดตามอยู่ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลิกสงสัยหรือถ้าสงสัยจริงๆก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วหลังจากนี้จะมีธุรกิจอะไรมาเพิ่มอีกไหม มีเยอะแน่นอน แล้วก็อันนี้เป็นธุรกิจของเจนนี่ไม่รวมของแฟนนะ จริงๆแฟนก็จะมีพวกร้านอาหารอะไรต่างๆที่มาพูดไม่ได้โม้หรืออวดใดๆ แต่พูดให้มันเคลียร์ถึงเรื่องของเส้นทางการเงินของเจนนี่หรือความขยัน และก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราทำมันจริงๆนะ เพราะว่าทุกงานที่เจนนี่พูดไปเนี่ยมันมีหลักฐานอยู่ในโซเชียลทั้งหมด จะคอนเสิร์ตจะอะไรจะรีวิวสินค้าใดๆออกรายการเนี่ย มันเป็นหลักฐานให้ทั้งหมดและทุกอย่างมันก็เป็นรายได้ทั้งหมด ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเก็บเงินเก่งๆ ไม่ใช้เงินเกินตัวบริหารเงินดีๆ รับรองว่าเราจะสามารถ ทำในสิ่งที่เราฝันไว้ได้อย่างแน่นอน